ในเซเว่นจะมีขนมหวานเมนูหนึ่งที่ชอบซื้อนะคะนั่นก็คือตะโก้สาคูข้าวโพดหวานค่ะเดี๋ยววันนี้จะลองมาทำดูสิคะว่ามันจะทำยากไหมนะคะเราก็จะนำสาคูนะคะมาล้างน้ำค่ะวันนี้จะใช้สีเขียวนะคะจากนั้นก็นำไปใส่กระทะเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ใบเตยนะคะคนไปเรื่อยๆจนเม็ดสาคูเริ่มใสแบบนี้นะคะวันนี้ก็จะใช้น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยนะคะตา
ก่อนอื่น วันนี้
Nize Seasonings นะคะไม่อ้วนไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วก็ที่สำคัญ0แคลอรี่นะคะจากนั้นก็ใส่ข้าวโพดตามลงไปค่ะคนให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะก็จะมาหยอดใส่พิมพ์เลยค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำหน้ากะทิกันนะคะใส่กะทิแป้งข้าวเจ้าตาหล่อฮังกล้วยนิดนึงเกลือนิดหน่อยนะคะจากนั้นก็เปิดเตาแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะเรื่อยๆค่ะจนแป้งแล้วก็กะทินะคะสุกเป็นหน้าเดียวกันนะคะอันนี้ก็ลืมใส่ใบเตยใส่ใบเตยไปนิดนึงอันนี้พอสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็มาตักราดเลยค่ะแล้วก็เขย่านิดนึงให้หน้าเรียบนะคะจากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยข้าวโพดอ่อนแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วไวมากแล้วก็ง่ายมากนะคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยแล้วก็อร่อยด้วยยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ
แล้วเรา น้ำ กวนไปเรื่อยๆ ทิ้งพิกัดน้ำตาลหล่อฮังกวยไว้ให้แล้วนะ
บาย